สวัสดีครับ วันนี้ผมก็มานั่งมองปลา วันนี้มานั่งดูมานั่งให้อาหารปลาบอลลูนครับ ที่เลี้ยงไว้ก็อันนี้ยังตัวมันยังไม่ ไม่ไม่โตสุดนะฮะ อันนี้จะอยู่ในช่วงวัยรุ่นนะฮะ ยังไปได้อีกหน่อยนึงฮะ ยังโตได้อีกอีก ระยะหนึ่งก็มีที่เลี้ยงไว้ก็มี สามสี่สีนะครับ ก็ผมมีสีขาวสีดำ นะครับ แล้วก็ สีขาวจุดดำ นะครับ ออกตัวลายๆนะครับ มีสีส้มแล้วก็ออกเหลืองๆนะครับ ก็ประมาณนี้สีห้าสีครับ เป็นปลาที่เลี้ยงง่ายนะฮะตัวนี้ เลี้ยงง่ายคล้ายๆปลาหางนกยูงนะผมว่ามันจะอดทนกว่าปลาหางนกยูงอีกนะ นะครับ แล้วก็ลักษณะเขาอ้วนๆอ้วนป้อมฮะอ้วนๆป้อมๆฮะ ก็ตัวเมียก็จะ ออกไปทางอ้วนป้อม แล้วก็ท้องจะใหญ่กว่าตัวผู้ฮะตัวผู้ก็จะเรียวหน่อยนึง นะครับ เขาเป็นปลาเหมือนลักษณะก็ที่ตกใจง่ายเหมือนกันนะ แต่ว่าไม่กระโดดนะฮะไม่กระโดด ที่ตกใจง่ายแต่ว่าไม่กระโดดที่ผมดูไม่ค่อยกระโดดนะ เนี่ยครับ ช้อน พยายามจะช้อนบ้างฮะนี่ นี่ครับ ไอ้นี่ก็ <laughs> สวยนะฮะ มีมีลายฮะมีลายโคโค นะครับมีลายออกมีลายนะครับตัวนี้ นะครับ ก็ด้านนี้ก็สวยไปอีกแบบหนึ่งนะครับ สวยไปอีกแบบหนึ่ง นะครับสำหรับคนชอบเลี้ยงปลาง่ายๆว่าไอ้ไอ้เจ้าบอลลูนเนี่ย บอลลูนนี่ก็เหมาะนะ นะครับ ที่ก็ เหมาะที่จะไปเลี้ยงนะคล้ายๆปลาหางยูง นะครับเลี้ยงง่ายแล้วก็เวลาออกลูกก็เป็นตัวนะครับ ออกลูกเป็นตัวเวลาเราเราเลี้ยงในบ่อเนี่ยนะ ในบ่อในอ่าง แนะนำว่าควรจะมี ควรจะมีเอ่อ ตะกร้าสักใบหนึ่งนะฮะเพื่อให้ลูกเขาไปหลบนะตรงนู้นนะครับ ตะกร้านะครับแบบนี้ฮะทำแบบนี้ก็ได้ครับผม ลูกลูกปลาเนี่ยก็จะเข้ามาหลบในนี้ นะครับ เพราะว่าบางทีมันมีมันมี บางตัวครับมันจะอาจจะกินลูกปลาได้ฮะ ก็จะเข้าไปหลบในนี้นะครับ เราก็มาเห็นเราก็ตักออก นะครับ ไปดูแลให้เขาโตพอโตก็เนี่ยฮะ โตมาเนี้ย เราก็ เอามาปล่อยได้ครับ สักสิบห้าวันนะฮะตัวโตก็มาปล่อยก็กินไม่ได้แล้วครับ ลักษณะเลี้ยงเราแบบนี้ง่ายๆครับ นั่งดูไปก็ ให้อาหารสัก วันละสองมื้อก็พอนะฮะ อันนี้ผมเอาบัวมาลงฮะตอนนี้ไม่ใส่ออกซิเจนนะฮะ ปล่อยธรรมชาติเลยฮะอันนี้ นะครับในบ่อพลาสติก ที่ทำไว้เนี่ยปล่อยปล่อยธรรมชาติเลย นี่ก็เหลือไม่มากแล้วครับผม เพราะว่า ขายไปบ้างครับ <laughs> ขายออกไปบ้างอะไรเหลือเท่านี้ครับผม แต่ว่ายังมีลูกอีกเยอะนะฮะเนี่ยสีดำ เนี่ย แหมบางทีมันก็มันมองยากครับสีดำเนี่ยมันมองไม่ค่อยเห็น มองลำบากมาก อยากตักให้ดู นะครับ โอ้โหตักยากมากครับ คงจะ ตักไม่ได้แล้วมั้งฮะยากมากครับผม อยากให้ดูว่าตัก ไม่ไหวฮะตักยาก นะครับเอาใครจะลองสนใจก็เลี้ยงปลาแบบขนาดไม่ใหญ่ฮะเล็กเลี้ยงง่ายๆ ทนทานหน่อยนึง นะครับ ออกลูก เรื่อยๆไม่ต้องวุ่นวายไม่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 ออกไข่ฮะออกเป็นตัว นะครับไอตัวเนี้ยฮะไอปลาบอลลูนก็เป็นเป็นปลาที่น่าสนใจนะครับ แล้วก็ลักษณะก็น่ารักก็มีหลายสีฮะเลี้ยงหลายๆสีปนกันก็สวยครับ หรือจะแยกเลี้ยงก็ได้ครับหรือจะปนกันหลายๆสีมีสีส้มสีขาวสีแดงก็สวยงามนะครับ ลองดูนะครับท่านใดที่กำลังมองหาปลา นะครับ ไว้เลี้ยงง่ายๆ ออกลูกง่ายๆนะครับเป็นตัว นะครับดูแลไม่ยากก็ตัวนี้ฮะปลาบอลลูนก็เป็นเป็นปลาที่น่าสนใจอีกตัวหนึ่งนะครับ นะครับขอจบเรื่องปลาบอลลูนวันนี้ครับผมขอบคุณครับ